中撒野，你可爱的容颜偷走我的视线，寂寞都在此刻终结。
องค์หญิงสามทำอะไรอยู่เงียบเลย
โอ้
一阵思念在暖风中蔓延，和你眼神交接，胜过万语千言，幸福也就不再遥远。
举头
นอนดิ้นมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
望
อืม
จะ
映成双对。
ท่านกลับมาแล้ว
想要飞到
ท่านคงไม่รู้ว่าข้าคิดถึงท่านแค่ไหน
两情相悦，缠缠绵绵，漫漫漫长夜，
你在身边，
想想相依偎，
就是永远。
甜蜜在泛黄中盘旋，坠落在你和我之间。
ดอกไม้ตูมนับร้อยคอยสะพรั่ง
花开又花谢，
月依旧圆，
时过又境迁。
唯独你没变。写一首不朽的诗篇，记载只属于我们的美。
โอ้คราวนี้ท่านชายคงคืนดีกับเจ้าเมืองน้อยแล้ว
แน่นอนสิ จะดูสิท่านชายอ่อนโยนเหลือเกิน
นอกจากอ่อนโยนยังอ่อนหวานขึ้นด้วย
รอเรื่องที่เมืองฮวาหยวนจบสิ้น ข้าจะพาท่านกลับเมืองเสวียนหู
อย่างนั้นท่าน อย่าบีบบังคับท่านแม่อีกได้ไหมล้มเลิกแผนบุกยึดฮวาหยวนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้
อะ ก็ ข้าข้ารับปากท่านแล้วว่าจะกลับเสวียนหูอะ
อุบายสาวงามเมืองฮวาหยวน ข้าไม่หลงกลอีกแล้ว
อะ
ข้าจะส่งคนเมืองเสวียนหูมาคุมเมืองฮวาหยวน ท่านก็วางใจกลับเสวียนหูกับข้า มาเป็นฮูหยินท่านชาย
เออเมืองฮวาหยวนเป็นที่ที่บรรพชนข้าสืบทอดมาท่านแม่ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมากท่านจะให้คนเมืองเสวียนหูมาคุมได้ยังไงกันน่ะ
นางอายุมากแล้ว ควรสละตำแหน่ง
เออแล้วฉูฉูล่ะ คราวนี้ท่านกลับมาได้ก็เพราะฉูฉูช่วยท่านเอาไว้ท่านจะแย่งชิงกับนางเหรอ
ต่อให้ไม่มีท่านหญิงรอง ช้าเร็วข้าก็มีวิธีเอาตัวรอด ท่านหญิงรองช่วยข้าเพราะคิดหลอกใช้ข้า รอพรุ่งนี้ แม่ท่านลงนามในหนังสือสละตำแหน่งแล้วพวกนางล้วนเป็นนักโทษของข้า
ฉูฉูชอบท่านด้วยใจจริงนะ
แต่ข้าสนแค่ว่าท่านชอบข้าจริงไหม
ท่านเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ข้ายังจะกล้าชอบท่านได้ยังไง สันดานขุดได้สันดานขุดยากจริงๆ
ข้าสันดานยังไง
ท่านหานซั่วเจ้าเมืองน้อยเมืองเสวียนหูความคิดรอบคอบตั้งปณิธานจะทำลายเมืองฮวาหยวนแต่เพราะเป็นโรคหัวใจอายุไม่ยืนได้สมบัติลับเมืองฮวาหยวนกระดูกมังกรมารักษาโรคหัวใจหลบซ่อนเป็นเชลยในเมืองฮวาหยวนต่อหน้าแกล้งป่วยลับหลังก่อปัญหาเป็นจอมมารเบื้องหลังสมคำร่ำลือ ประวัติตัวละครสามหน้า ท่านเป็นคนแบบไหนข้ารู้ดีที่สุด ท่านมีเรื่องไม่พอใจก็มาลงที่ข้าสิทำร้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้องทำไมกันยิ่งท่านแม่อายุมากแล้วท่านเพิ่งจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองด้วย
ดังนั้นในใจท่าน ข้าแซงทำเป็นเชื่อฟังซื่อสัตย์แท้จริงต่ำทรามใจดำอำมหิตใช่ไหม
นี่
ตั้งแต่ข้ากลับมา ท่านไม่เคยถามตอนถูกในประเทศว่าข้าเป็นยังไงบ้างกินอิ่มไหมนอนหลับสบายหรือเปล่า
นี่
ท่านกลับใส่ใจแม่ท่านมาก ข้าเพิ่งขังนางไม่กี่วัน ท่านก็จะแตกหักกับข้าแบ่งญาติกับคนนอกชัดเจนเลยนะ
ท่านไม่พอใจท่านแม่ข้าเหรอ
ข้าถามท่าน ถ้าข้ากับแม่ท่านตกน้ำพร้อมกัน ท่านจะช่วยใครก่อน
ท่าน ท่านถามคำถามเอาชีวิตแบบนี้ได้ยังไงกัน
ท่านคิดจะช่วยนางก่อนสินะ
เดี๋ยวสิท่านเป็นลูกผู้ชายว่ายน้ำไม่เป็นหรือไงจะแข่งกับผู้หญิงทำไมอ่ะ
ตอนนี้ท่านยอมรับว่าข้าเป็นลูกผู้ชาย ในเมืองฮัวหยวน บุรุษอ่อนแอไร้ค่ากว่าไม่ใช่เหรอ ท่านเป็นห่วงแม่ไม่ใช่หรือไง ตอนนี้นางป่วยสาหัส ถ้าลูกที่เชื่อฟังกตัญญูอย่างท่านกล้าขัดคำสั่งข้าแม้แต่น้อยแล้วก็ ข้าจะปลิดชีวิตนางก่อน
ข้าจะไปจวนเจ้าเมือง
ฮะ
ทหาร
เจ้าเมืองน้อย
ว่าจะรุ่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่
เฝ้าเจ้าเมืองน้อยให้ดี ห้ามใครหน้าไหนเข้ามาที่นี่ แล้วก็อย่าให้ใครออกไปได้
ครับ ไปเถอะไปเออไม่ไปก็ได
เฮ้ย เอ้ ย
้
มานี่เลยดูท่าโวยวายเป็นผู้หญิงของเจ้าสิรีบร้อนอะไร ท่านชายข้าไม่ทำร้ายเจ้าเมืองน้อยหรอกเมื่อครู่แค่ขู่นางดูไม่ออกหรือไง ใครจะรู้เจ้าเมืองน้อยใจร้อนพอจุดก็ระเบิดนะ
พวกเจ้าน่ะทำเกินไปแล้วเนอะยังไม่ทันแต่งซ้ำก็เป็นเรื่องท่านชายมัวแต่คิดเอาสมบัติเจ้าเมืองน้อยเปลี่ยนไปชื่อตัวเองถ้าเป็นแบบนี้เมืองฮวาหยวนก็ถือเป็นสินก่อนสมรสไงสินก่อนสมรสกับหลังสมรสแบ่งแยกไม่ได้ถ้าหลังท่านชายเปลี่ยนใจหลังแต่งงานเจ้าเมืองน้อยเราไม่เสียทั้งคนทั้งทรัพย์เหรอ
งั้นตอนท่านชายถูกในประเทศก็เสียทั้งคนทั้งทรัพย์นะให้ข้าพูดเมืองฮวาหยวนเจ้าเล่ห์เพทุบายยิ่งกว่าต้องคอยป้องกันไม่จบสิ้น
นี่ นี่
เชอะ
นี่ ฮึ
เอา
ถ้างั้น
อะไรกัน
ปักหลักอยู่นี่แหละไม่ไปไหนแล้วข้าจะอยู่ตรงนี้ข้าจะดูท่านชายปฏิบัติต่อเจ้าเมืองน้อยยังไง
ตามใจเจ้า
อืม
<laughs>